สวัสดีครับ ช่องสุริยาพาทัวร์นะครับ พี่น้องเมื่อนี้ สิพาพี่น้องมา อยู่ที่สวนนะครับ สวนหอมของชาวราศีสไลศรีสะเกษนะครับ มาเบิ่งวิธีการเก็บหอมนะครับ พี่น้องนี่เบิ่งข้างหลังผมเด้อ นี่ วิธีการเก็บหอมของพี่น้องชาวราศีสไลศรีสะเกษเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเก็บแนวใดนะครับ แล้วก็ค่าแห้งค่าจ้างเพิ่นเป็นจังใดนะเดี๋ยวสิไป พูดคุยกับเพิ่นสักเล็กน้อยนะครับเนาะ เนี่ยวิธีการเก็บหอมของราศีสไลศรีสะเกษนะครับ เวลาหอมมันได้ทีได้หยังแล้วเนี่ยถึงเวลาก็ต้องเก็บนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องใส่คนจะคนนะครับจังค่อยสิพอนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป พบไปพอกับทีมงานเพิ่นกูเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องนี่ เก็บหอมเพิ่นก็สิ ตั้งเรีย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 งกันไว้นะเพิ่นใส่เป็น เป็นตอกมัดนะพี่น้องเด้อ เป็นตอกมัดเป็นมัดเป็นมัดไว้ ใส่ตอกมัดเข่าเท่านี่แหละเป็นตอกสั่นนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละครับน้อง น้องกลมกับปวดหลังปวดเอวเนี่ยอยู่นะครับ ครับวิธีการเก็บหอมแดงของ พี่น้องราศีสไลศรีสะเกษนะครับเนาะ เพิ่นก็สิตั้งแถวแปลงสีแหละพี่น้องนี่ ตั้งแถว ตั้งแถวเรียงหน้ากันไป แล้วก็สิเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก่อนสิเก็บนี่ก็ <coughs> ตอนแรกนะครับรดน้ำให้ชุ่ม นะครับตอนเช้าก็จะได้ดึงง่ายๆนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีแน่ครับ
สวัสดีแน่จังหน่อยแน่ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องที่มาจากต่างถิ่นนะครับจากต่างหมู่บ้านเพิ่นมา เอ่อ เก็บหอมให้นะครับ ครับครับ ปวดทั้งปวดเป็นแซวแล้วเนี่ยแซวแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่นสิตั้งแถวเรียงหน้ากันเรียงหน้ากระดานกันไปนะครับ เรียงหน้ากระดานกันไป แล้วก็มัดเป็นจุกเป็นจุกไว้จังซี่นะครับใส่ตอก ใส่ตอกมัดนะครับ ผู้ที่มาเก็บหอมนี่ก็ มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้หนุ่มผู้สาวมาหมดนะครับ นี่นะครับตั้งแถวกันไป ปุ่นเพิ่นแนมมาอยู่ปุ่น ยายเสื้อแดง ตัวนี้มาจากต่างบ้านต่างหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านบ่ไกลดอกนะครับ เพิ่นก็สิตั้ง นี่คือวิธีการของ ชาวราศีสไลเฮา เก็บหอม ผู้สาวหน่อยเพิ่นอยากอายอยู่เพิ่นว่านี่มันบ่เข้ากล้อง <laughs> โอนยายเสือเหลืองแล้วยิ้มเสืออยู่ นะครับ ให้ถามอย่างนึงแน่ครับ น่าให้ถามอย่างนึงแน่ว่า เออค่าแห้งเนี่ยเพิ่นจ้างจังใดครับ
มันมามันมามาแตะไกลมันให้ค่า
มีให้บวกค่ารถแนะนำเนาะ
ค่ารถน้ำสิบบาทตามธรรมดาสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ สองร้อยห้าสิบนี่ตั้งแต่ จากโมงฮอดจากโมงนะครับ
มาเตียงครับ
ฮอดเที่ยงเนาะอ๋อตั้งแต่เริ่มจาก
กลัว
เจ็ดโมงกว่าแปดโมงนี่แหละเนาะ
ผู้กลัวนี่ครับ
ครับ ฮอดเที่ยงสองร้อยห้าสิบเนาะบาดนี้ที่นี่ถ้าหลังจากนั้นก็เป็นโอที
ที่ครับ
อ๋อครับครับเป็นโอที ชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับนี่คือค่าแห้งของ เอ่อผู้ที่เพิ่นมาเก็บหอมด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ นี่หลังจากเก็บแล้วนะครับก็สิมีพ่อค้าพ่อค้าเพิ่นยืนอยู่พุ่น มันก็สิมีรถมานะครับมีรถกระบะ รถปิกอัพมาเก็บ ก็สิมีทีมงานมาเก็บขึ้นรถเก็บขึ้นรถนะครับ ไร่หนึ่งนี่ก็สิใช้ประมาณ ยี่สิบคนนะครับมื้อหนึ่งก็สิแล้วพอดีแล้วก่อนเที่ยงนะครับ แต่สองไร่ก็สิเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่บ่แล้วก็สิเป็นโอทีคือหน้าเพิ่นว่าเมื่อกี้นะครับ ครับในอีกมุมหนึ่งนะครับ เก็บเรียมเรียมมากก็ถือว่าเร็วนะครับทีมงานนี่ จากต่างถิ่นต่างบ้านมา บ้านบ่ไกลประมาณ สามสี่ กิโลนะครับเพิ่นก็รับจ้างเป็นอาชีพของเพิ่น เพิ่นก็ปลูกของเพื่อกันนั่นแหละครับผู้ใดของเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็มารับจ้างต่อนะครับ อยู่บ้านนี่ก็คือกัน ยามเสร็จแล้วของของแล้วก็ไปรับจ้าง นะครับ หอมปีนี้ก็สวยสวยงามอยู่พี่น้อง นี่ เสร็จแล้วแถวนั้นเพิ่นก็สิมาตั้งแถวผีต่อ นะครับแถวพี่ ตั้งแถวตัวนี้มาอีกนะครับ ก็อีกสองเทื่อก็หมด ก็อาจสิแล้วประมาณเที่ยง หรือว่าถ้าเลยไปหันก็สิเป็น ในส่วนของ โอ ที โอ ที นี่ที่เพิ่นบอกให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็คือ เอ่อถ้าเลยเที่ยงไปก็สิ ผู้ละห้าสิบบาท นะครับเพิ่มเติมเข้ามาชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับหลังจากเที่ยงไป นะครับ นี่ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ เก็บสวยๆนะครับ เริ่มหน้าที่หนึ่ง ตกเรียบร้อยนะครับตัวนี้มันมาเริ่มตั้งหน้าที่สอง ตั้งหน้าที่สองได้สักระยะหนึ่ง มันก็จะเริ่มไปทยอยไปกินข้าวนะครับพักเบรก พักเบรกกินข้าวจะข้าวนะครับ แล้วก็จะเหลืออยู่อีกนิดนึงนะครับก็คือสิแล้วอยู่ดอก คือสิแล้วก่อนเที่ยงอยู่ดอก เพิ่นเอิ้นกันรับประทานอาหารแล้วนะ แถวหนึ่งนี่ก็สิใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงเศษๆนะครับ ตั้งแถวมาตั้งแต่พุ่นนะครับ ชั่วโมงเศษๆนะครับ สามสิบคนแถวละชั่วโมงเศษๆตัวนี้ก็สิเหลืออยู่บ่หลาย ก็สิเรียกเสร็จพอดีนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ของพี่น้องชาวราศีสไลด์ศรีสะเกษ ครับผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงกว่าๆกับสามชั่วโมงเนี่ยก็ได้ เกือบเครื่องแล้วก็เลยเลยเครื่องมาแล้วนะครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เออใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดนึงก็เสร็จนะครับ นี่บัดมาเบิ่งพี่บ้านนี่ทีมงานเพิ่น โยนหอมขึ้นรถได้พี่น้องนี่ พอได้เพิ่นเก็บแล้วพอได้พักมันเด็ดน้ำดีๆมันก็โยนขึ้นรถนะจังซี่นะครับ ก็สิมีผู้เลี้ยงอยู่เทิงอยู่สองคนนะครับ ทีมงานนี่ก็สิมีบางส่วนที่ว่ามา ซอยงานคือมาลงแขกแหละพี่น้อง สมัยเก่าก็สิเป็นการลงแขกหมดนี่แหละผู้มีการจ้างนะครับ บัดพอแต่สมัยนี้ก็สิมีเรื่องของการจ้างอยู่นะ เบิ่งพ่อใหญ่นี่เรามามาแขกพ่อใหญ่นี่เรามาแขกประจำ นะครับนี่มาแขกแล้ววะ นะครับส่วนที่เหลือก็คือจ้างเพิ่นนะครับ จ้างเพิ่นก็คือ สามร้อยนะครับคนละสามร้อยเสาเสาละสามร้อยส่วนรถนี่ก็เป็นรถของ เอ่อเฒ่าแก่เพิ่นมา รับหอมนะครับ ส่วนชาวสวนมันก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ผู้โยนนะครับผู้ละสามร้อยที่นอกเหนือจากที่เป็น แขกมาซอยงานนะครับลงแขก นะครับคร่าวๆกับประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ทาไปเรื่อยทาเพิ่นเก็บแล้วนะครับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง หัวงามอยู่ นอนลำเลียงขึ้นลำเลียงขึ้นแล้ว อยู่ข้างบนก็สองคน เลี้ยงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนพุ่นละจนได้ หาหกตันพุ่นละแล้วแต่รถ แล้วแต่รถเพิ่นสิรับได้ นะครับเลี้ยงแปลงสีเรื่อยๆนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เริ่มสิเต็มแล้วนะครับตัวนี้ก็สูสีห้าพันกิโล ก็จะได้เคลื่อนออกแล้วนะครับ ขั้นที่สองอยู่ทางพูน น้อยถา เอานี่ส่วนที่เหลือ จ่อหม้อเข้ามาแล้ว นี่นะครับพี่น้อง คันนี้พ่อเรียบร้อยนะครับ ประมาณหาตัน หาตันหน่อยๆหาตันสองหาตันสาม ถ่ายอีกขั้นหนึ่งตะพูนแถวสุดท้ายแล้ว แถวสุดท้ายเหลือนิดหนึ่ง สองไร่พูดถึงสองไร่ ขาดสองไร่อยู่ห้าสิบตารางวา นะครับก็สิได้อยู่ประมาณจัก สิบห้าตันโดยประมาณ คนที่เพิ่นโยนหอมอยู่ข้างบนโยนหอมไปข้างบนแล้วก็สิมี สองคนเพิ่นสิลงจากรถ เอาเสือกโยง ขามาพี่ ขามานี่นะวิธีลงจากรถมัน เสือก น้อยดึงลงมานะครับ เนี่ยอีกคนหนึ่ง ใส่เสือกดึงจองลงมา นี่ไง ไม่ฉะนั้นแล้วลงบ่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอขั้นที่สองครับ ผู้เก็บเป็นกะไก่แล้วนะสิสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นแรกไปแล้วนะครับ ประมาณเกือบเกือบหกพันกิโล นี่ครับตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิแล้วเสร็จนะครับ รถคันแรกไปแล้วนี่คันที่สองคันที่สามนะครับ ก็ใส่เวลาอยู่ เที่ยงพอดีนะฮะ เที่ยงเศษๆนะครับ สี่เบ็ดเสร็จเรียบร้อย ครับ ทีมงานขึ้นรถก็ขึ้นรถไปจะไม่กูก็เหลืออยู่นิดเดียวนะครับนี่ เหลือจุ่มเดียวคนก็สามารถ รวมๆกัน รวมๆกันเก็บ อีกนิดเดียวนะครับพี่น้อง อ่านะตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเคลียร์เงินกันนะครับ ก็เพิ่มโอทีให้เพิ่นไปอีก นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยต่อคนนะครับ ตัวที่เหลือนั่นก็ มันบ่ทันได้แก่จัดนะครับมันบ่ทันได้พอเก็บก็ลงเรือไว้นะครับ นี่นะครับ ทีมงานเพิ่นก็ได้สิได้ กลับบ้านนะครับพักผ่อน ส่วนทีมงาน โยนก็โยนถาต่อไปนะครับเหลือขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับชม ของคลิปนะครับ การเก็บหอมของชาวราศีสไลศรีสะเกษนะครับคร่าวๆนะครับเนาะคร่าวๆบางส่วนเพิ่นก็อาจสิ เอ่อมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านี้นะครับ สรุปก็คือการแห้งก็คืออยู่ที่ สามร้อยบาทต่อคนนะครับฮอดบ่ายโมงนะครับ ส่วนคนเก็บนะครับก็สามร้อยนะครับ สามร้อยนี่คือจดแล้วนะครับสำหรับคนเก็บนะต่อคนนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามชมนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยว สิมา พาไปเที่ยวต่อนะพามาทั่วรายการอื่นๆต่อนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ